บทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
เสียงเกิดได้อย่างไร โดยคุณครูจิรัชยา ประบุญมี
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนสำหรับบทเรียนออนไลน์นี้นะคะก็กลับมาพบกับครูอ้อมกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการเรียนออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของเสียงในชีวิตประจำวันเด็กๆก็ได้เรียนรู้และรู้จักกับเสียงไปกันแล้วนะคะเอ๊ะ แล้วเด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าเนี่ย มีเสียงได้อย่างไรเด็กๆได้สังเกตกันดูหรือเปล่าคะใช่แล้วค่ะใช้นิ้วดีดที่กีตาร์สายก็จะสั่นๆนะคะแล้วได้ยินเสียงกันใช่ไหมล่ะคะแต่เอ๊ะก็ยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจนครูอ้อมจะชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมที่จะได้เรียนรู้กันค่ะว่าเสียงเกิดได้อย่างไรค่ะ
สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมในการเรียนรู้มีดังนี้นะคะ นั่นก็คือหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มสอง และหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มสองค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เสียงเกิดได้อย่างไร เรามาดูหัวข้อกันที่ทำเป็นคิดเป็นนะคะ การทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกตและบรรยายการเกิดเสียงของวัตถุต่างๆนั่นเองค่ะก่อนที่จะไปทำกิจกรรมในวันนี้นะคะครูอ้อมก็มีคำถามสามข้อค่ะมาถามเด็กๆกันนะคะ คำถามแรกนั่นก็คือกิจกรรมนี้นักเรียนจะได้เรียนเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนจะได้เรียนเรื่องการเกิดเสียงของวัตถุต่างๆค่ะ
กิจกรรมนี้ นักเรียนจะได้เรียนด้วยวิธีใด ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลค่ะ
ข้อที่สามนะคะ และเมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะทำอะไรได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆสามารถบรรยายการเกิดเสียงของวัตถุต่างๆได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ครูอ้อมก็จะให้เด็กๆไปเตรียมสิ่งของที่จะใช้ในกิจกรรมนี้กันเลยนะคะ นั่นก็คือ ส้อมเสียง พร้อมไม้เคาะนะคะ เด็กๆสามารถกดปุ่มพักเพื่อเตรียมสิ่งของ จากนั้นก็กดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลย และเพื่อกลับมาทำกิจกรรมกันนะคะ หากเด็กๆไม่มีอุปกรณ์ก็ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆสามารถมาสังเกตและทำไปพร้อมกับครูอ้อมได้เลยค่ะ
สำหรับคนที่มีหนังสือเรียน ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า ยี่สิบเจ็ด ได้เลยค่ะ หากเด็กคนใดไม่มีหนังสือเรียนไม่เป็นไรนะคะ เรียนไปพร้อมกับครูอ้อมได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ โดยเริ่มจากข้อที่หนึ่ง ใช้มือสัมผัสบริเวณลำคอของตนเองนะคะ ข้อที่สอง สังเกตและเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงที่ลำคอ ขณะออกเสียงและไม่ออกเสียง และบันทึกผลนะคะ ข้อที่สามใช้ไม้เคาะส้อมเสียงให้เกิดเสียง แล้วนำส้อมเสียงไว้ข้างหู จากนั้นใช้มือแตะขาส้อมเสียงเบาๆ ขณะที่ยังมีเสียง สังเกตและบันทึกผลค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เคาะส้อมเสียงอีกครั้ง แล้วนำส้อมเสียงไว้ข้างหู จากนั้นจับขาส้อมเสียง ให้ส้อมเสียงหยุดสั่นทันที สังเกตและบันทึกผลค่ะ ข้อที่ห้านะคะ นำเสนอและอภิปรายสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ โดยขณะที่ทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆสามารถเปิดหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่ ยี่สิบเก้า และบันทึกผลไปพร้อมกับครูอ้อมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกิจกรรมในข้อแรกกันเลยนะคะ คือใช้มือสัมผัสบริเวณลำคอของตนเอง ขณะออกเสียงสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ โดยอาจจะออกเสียงยาวๆ หรือร้องเป็นเพลงก็ได้นะคะ และให้เด็กๆสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นและบันทึกผลค่ะ
เด็กๆสามารถทำตามครูอ้อมได้เลยนะคะ
อา นักเรียนได้ผลการสังเกตว่าอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ จะพบว่าเมื่อจับลำคอ ขณะที่ออกเสียง ลำคอจะสั่นและมีเสียงค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ ได้เหมือนครูอ้อมหรือเปล่า เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ครูอ้อมให้เด็กๆทำอีกครั้งนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย คือใช้มือสัมผัสบริเวณลำคอของตนเอง ขณะไม่ออกเสียง เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ เมื่อเอามือจับที่ลำคอแล้ว ไม่ออกเสียง ลำคอจะเป็นอย่างไรคะ จากนั้นเด็กๆก็บันทึกลงในแบบบันทึกกิจกรรมด้วยนะคะ เด็กๆได้ผลการสังเกตว่าอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อจับที่ลำคออีกครั้ง แต่ไม่ได้ออกเสียงจะพบว่าลำคอไม่สั่นและไม่มีเสียงนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆได้ผลการสังเกตเหมือนครูอ้อมไหมคะ ถ้าได้ก็เยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะ
เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมตามเหตุการณ์ขณะออกเสียงและขณะไม่ออกเสียงแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมบันทึกผลการสังเกตด้วยนะคะ
เดี๋ยวต่อมานะคะ ครูอ้อมก็จะมีนี่ค่ะ ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้ครูอ้อมอยากให้เด็กๆสังเกตลักษณะของส้อมเสียง และไม้เคาะนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรคะ เด็กๆช่วยตอบไปพร้อมกับครูอ้อมเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ จากที่สังเกตส้อมเสียง จะทำจากโลหะนะคะ มีที่จับ มีขาแยกออกสองขา ลักษณะคล้ายตัว วาย ค่ะ ส่วนไม้เคาะน่าจะทำจากไม้นะคะ ตรงปลายทำจากยางค่ะ เอ แล้วเด็กๆรู้วิธีการใช้ส้อมเสียงนี้ไหมคะ แล้วทำอย่างไรจึงเกิดเสียงคะ ใช่แล้วค่ะ เราต้องเอาไม้เคาะที่ส้อมเสียงนะคะ ต่อไปครูอ้อมจะใช้ไม้เคาะที่ส้อมเสียงค่ะ และครูอ้อมก็จะเอาส้อมเสียงมาไว้ที่ข้างหูนะคะ ครูอ้อมอยากให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กๆได้ผลการสังเกตว่าอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ จะได้ยินเสียงหึงหึงนะคะ ทีนี้ค่ะ ต่อมาครูอ้อมจะทำวิธีการเหมือนเดิมอีกหนึ่งครั้งนะคะ แต่ครั้งนี้นะคะ เมื่อครูอ้อมเคาะแล้ว จะนำส้อมเสียงไว้ข้างหูเนี่ย ครูอ้อมจะใช้นิ้วแตะที่ส้อมเสียงเบาๆนะคะ อยากให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็บันทึกผลได้เลยค่ะ เด็กๆได้ผลการสังเกตว่าอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วใช้มือแตะขาส้อมเสียงเบาๆ ขณะที่ยังมีเสียง สังเกตได้ว่าส้อมเสียงจะสั่นนะคะ ต่อไปครูอ้อมจะเคาะส้อมเสียงแล้วนำมาวางไว้ที่ข้างหู เหมือนเดิมนะคะ แล้วใช้มือจับที่ปลายขาส้อมเสียงให้หยุดสั่นทันทีค่ะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็บันทึกผลลงในแบบบันทึกกิจกรรมได้เลยนะคะ เด็กๆได้ผลการสังเกตว่าอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อใช้ไม้เคาะส้อมเสียง และนำส้อมเสียงไปวางไว้ข้างหู แล้วจับปลายขาส้อมเสียงให้หยุดสั่นทันที จะพบว่าไม่มีเสียงนะคะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆบางคนอาจจะยังสังเกตไม่ชัดเจน เพราะที่บ้านไม่มีส้อมเสียงนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ ครูอ้อมมีตัวช่วยที่ทำให้เด็กๆสังเกตได้ชัดเจนขึ้นค่ะ นั่นก็คือ ครูอ้อมมีน้ำค่ะ น้ำสีแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ครูอ้อมจะทำอย่างไรบ้าง ตอนนี้ค่ะ ตัวช่วยของครูอ้อมก็วางอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือ น้ำสีนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆลองสังเกตที่ผิวน้ำว่ามีลักษณะอย่างไรค่ะ ใช่แล้วค่ะ นิ่งไม่ขยับเลยใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้ครูอ้อมจะเคาะที่ส้อมเสียง แล้วนำปลายขาส้อมเสียง แตะที่ผิวน้ำนะคะ แล้วให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ดูอีกครั้งนะคะ
เด็กๆได้ผลการสังเกตว่าอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ จะพบว่าเมื่อเคาะส้อมเสียงหนึ่งครั้ง แล้วนำปลายขาส้อมเสียงแตะที่ผิวน้ำ ผิวน้ำจะเกิดการเปลี่ยนแปลง จากหยุดนิ่งเป็นเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงด้วยนะคะ วิธีนี้ช่วยให้เราเห็นการสั่นของส้อมเสียงได้ชัดเจนเลยนะคะ
ต่อไปเด็กๆมาดูอีกครั้งนะคะ
เด็กๆได้ผลการสังเกตเป็นอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ จะพบว่าเมื่อเคาะส้อมเสียงหนึ่งครั้ง แล้วนำปลายขาส้อมเสียงวางบนผิวน้ำ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนครั้งแรกนะคะ แต่ครั้งนี้เมื่อจับที่ปลายขาส้อมเสียง ส้อมเสียงจะหยุดสั่นทันที จะพบว่าผิวน้ำก็หยุดนิ่งไม่เคลื่อนไหวและไม่ได้ยินเสียงนั่นเองค่ะ สำหรับเด็กๆคนใดนะคะ ที่ยังสังเกตวิธีการสาธิตของครูอ้อม ได้ไม่ชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่าการที่เราจะสังเกตการสั่นส้อมเสียงได้ เราจะต้องใช้การสัมผัสใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนบางคนอาจไม่ได้สัมผัสด้วยตนเอง ดังนั้นเด็กๆสามารถทำกิจกรรมได้ด้วยตนเองนะคะ โดยหาวัตถุที่อยู่ที่บ้าน และอยู่ใกล้ตัว ลองมาทำให้เกิดการสั่นดูสิคะ แล้วสังเกตดูว่าเมื่อวัตถุนั้นสั่น แล้วเนี่ยจะเกิดเสียงหรือไม่อย่างไรคะ
ต่อไปครูอ้อมจะลองเคาะโต๊ะให้ดูนะคะ เด็กๆอย่าลืมสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีกลองก็นำเมล็ดถั่วมาวางที่ผิวหน้าของกลอง แล้วก็ตีที่ผิวหน้ากลองแบบนี้นะคะ แล้วสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อครูอ้อมตีกลองที่มีเมล็ดถั่วอยู่บนหน้ากลองนะคะ เด็กๆจะได้ยินเสียงและจะสังเกตได้ว่าเมล็ดถั่วที่อยู่บนผิวของหน้ากลองจากกระดอนไปมา นั่นก็มาจากหน้ากลองเกิดการสั่นทำให้เมล็ดถั่วสั่นไปด้วยค่ะ
จากเรื่องที่อ่านในครั้งที่แล้วเด็กๆได้ทราบความหมายกันไปแล้วนะคะคำว่าแหล่งกำเนิดเสียง ทีนี้เด็กๆลองบอกครูอ้อมหน่อยได้ไหมคะว่าแหล่งกำเนิดเสียงของกิจกรรมนี้คืออะไร และก็เพราะอะไรคะใช่แล้วค่ะแหล่งกำเนิดเสียงก็คือลำคอ ส้อมเสียง โต๊ะ และก็กลองนั่นเองค่ะเพราะว่าทั้งหมดนี้ให้เสียงได้ค่ะ เอ๊ะแล้วเด็กๆลองบอกครูอ้อมหน่อยสิคะว่าแหล่งกำเนิดเสียงทั้งหมดในเรื่องนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อเกิดเสียงค่ะใช่แล้วค่ะลำคอ ส้อมเสียง โต๊ะ แล้วก็กลองที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงจะเกิดการสั่น แล้วเราก็ได้ยินเสียงนะคะเดี๋ยวครูอ้อมจะขอเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการเปล่งเสียงของคนจากการทำกิจกรรมพบว่าเมื่อเราใช้มือจับลำคอขณะออกเสียงลำคอจะเกิดการสั่นนั่นก็มาจากการที่ในลำคอมีเส้นเสียงเมื่อเส้นเสียงซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดเสียงสั่นเราจึงสังเกตได้ว่าลำคอสั่นไปด้วยนั่นเองค่ะจากการทำกิจกรรมในวันนี้เด็กๆมาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้หน่อยสิคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากกิจกรรมในวันนี้ก็คือเสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะโดยเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงสั่นจะเกิดเสียงและเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงหยุดสั่นจะไม่เกิดเสียงนั่นเองค่ะว่านอกจากการเคาะแล้วจากกิจกรรมในวันนี้นะคะเด็กๆก็มาทำกิจกรรมหน้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ได้เลยค่ะเพื่อเป็นการตอบคำถามเพื่อทบทวนการทำกิจกรรมในวันนี้กันนะคะ
เมื่อเด็กๆเข้าใจเกี่ยวกับเสียงเกิดได้อย่างไร เด็กๆมาทำการบ้านกันดูนะคะสำหรับนักเรียนคนที่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มสอง ให้เด็กๆทำการบ้านหน้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ได้เลยค่ะสำหรับคนที่ไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มสอง นะคะ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมรหัสที่ หกสิบเจ็ด เรื่องเสียงเกิดได้อย่างไรมาทำกันได้เลยนะคะ หากเด็กๆไม่มีเครื่องปริ้น และไม่สามารถปริ้นได้ ให้เด็กๆเขียนลงในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ได้จากใบสรุปความรู้ รหัสที่ หกสิบเจ็ด เรื่องเสียงเกิดได้อย่างไร และลิงก์ที่ครูอ้อมแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปภาพ ใบกิจกรรมพร้อมแนบไฟล์และส่งใบกิจกรรมมาที่แพลตฟอร์ม ภายในวันที่กำหนดกันด้วยนะคะ
ครูอ้อมก็ขอจบบทเรียนออนไลน์ เรื่องเสียงเกิดได้อย่างไร ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ ครั้งต่อไปจะเรียนเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป บ๊ายบายค่ะ